6น้องบยขึ้นสูเวทีเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องไอ้บาเนาะอ๋อโตขึ้นูเวทีแล้วพี่น้องไอ้บ้านเนี่ยต่อจ่ายมแล้ว โอ้่าพูนเขาเลยเลยเอ้ออีกตอกเลยตอกูนเหรอตากูนนี่ตากูนนี่เองม้วนๆขอด้วยสองคะแนนหนึ่งม้นจ่ขาดใช่ไหมม่วนจะขาดได้หรอ เราล่าเขาดีทีใครเน่เนาะอ้อ้สามวันใช่ไหมสามวันบักซี่บักซี่ป้านี่เอ่อนี่บักี่ใหม่ว้าว เคือเรียบบานลคักคัตอกปุนไปเลยเนาะแม่นแเก่งเก่งเคักคเอ๊ะตทนทำด้พร้อมเนเอาไปนเนีนองหน่อยเดียวนี่่ได้หลอกเียวคือเดี๋ยวตอกปน แปสาได้ Dante. ต้องการให้นั่นี้เลแปก็อยู่แล <together>. ้วคามจ่ายซื่นเออดแอยานี้เด็ก่จ่ายนีวยาวๆไปต่่อา้งสเ không có để bóng bóng lấy bóng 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 สั่งืนกบอกเป็นมือก่องให้ทงบรญญัยก่อนพี่น้องไอ้บสัญญาเป็นทำภารกิจพี่น้องเอ้าแมนแมนแข็งมือแข่งตีนเด้อโอ้สั่งรถยกขึ้นแล้ววะนี่พอเท่าเอ่อเด้คอัะคอนช่นมาก นี่แลึ้นหยาหนมันถุ่ถึงขันตอนขึ้นสู่เวทีเนาะไม่ไม่ไม่อย่างดตีนีบอยัตนกันอย่าเบรกไม่เนอก

ตองลมอลุมกองมาพี่่ออลืกันนะจะบอกครลืม้มอเอกอบคุณรื่นนเพ่อนอนนานหน่อยเพ่ต้องยุงเนาะสูงคนเนาะ กระดสองห้าสิบงห้าสิบหรือสองเมตนลยก้าเก้ากรได้เนากระไดเนาะเปน้อเกิตกวะเนยก่อนนัดคเนาะมันนอนตแปดนี่โอนอนก็เลยคอยตอกแปดบ่นอยังไ่อ้อ

แบบนี้แล้วพอหยกอยู่บ้านันทมันสุงกว่านี้ลบมันแห้งได้อันเาสีเมาซิใบนม้ลแหน่ว่าปีกายหนูใส้ใส่หางอะไรคิขัดคุดบ้านนี้เพือสาเซาว่าโอ๊เต้ากระไว่ามันบ่อนัดอกคนน้กลังางอ่องนึ่งแล้วแ่ผมเห็ดบ่มบ่มบ่มสามเมตรบ่สเมตรเนาะแลเาสามเมตรหาสาเมตรฮเมนที่บอแม่นบ่สามเมตรหาเลยเนาะ ไม่จองมนหาม่นหาบริษัทม่นหาเสาเนี่ยสามแมนหาส่นหดีองแม่นพอดีพอดีาแต่ี่กรบพอดีแล้เอาข้านผีหลดแม่นเอาเอาซูก็ดีเกินเลยดสูเอาซูนีละัูาลดมาทบเลยแบบมันแม่นมันกันแน่มันและเป็นแม็กพอดีลยได้อยู่เม็กหนึ่งเลยนะก็เม็ก ไปไประก็กะสวงนังแม่เียตวกรก็กระสวงนี้เออกจนได้ได้สามสานั่นเป็นแล้วสเนาะสไมเดิรี่นเห็เนาะมเดิรม่นโผลเาะเใะมนเดินเนาะมันสูงสำคัญ

บัรนี้พอสูตรแล้วพี่น้อยสูตรเฮือนขึ้นสูตรฮือขึ้นเฮือนใหม่บาตนี้ยเจ้บันใจอย่ามันหมดถมันมืดเนาะมันเหลื่มตาเว้นเด้จกันใจอย่ามันหมถือหมดถืกับดโอ้ยต่อต่

ตอกไปกคตรโคตรตอกหลงลงโอ้แต oh, no, no oh, so. ่เนาะไม่แ okay. ต yeah, ่สร้างไงมากไปน้องโอ้บกย่อเคยละกว่างเติบนู่นน้องวัวโถบักใหญ่หนึ่งบัดสี้ซตึกซ้ำสั้นบดตึกซ้ำสั้นได้หนิอ้อตัวสั้นหนึ่งสั้นหนึ่งน้องเบย์สั้นหนึ่งซาใบอีกสั้นหนึ่งฮะท้งพ่อกับแม่เพิ่นให้ตึกซ้ำสั้นโอ้กวางเนาะบ่ย่าเนาะ cột quang hang lê ờ, thôi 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 À, sau thay ừ. thay sút tuy nói đẹp cái đẹp, đẹp nó bảo rồi men men mang mang ừ. mang Bà mang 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 không mang <laughs> mang <laughs> mang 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 มาเ้า้าาาาางั้นือก่อนใช่ไหมซิมแห่อมมุ้เถอตอนเศ้านะฮ้อนาะแล้วแต่เศร้าเราล้วแต่เศร้าป้าสือกันน่บนี้เ้ากัเศหญ่ชยอมโอ้ตัวบอกง่ายคนมาอีกมันเที่ยงไง

นี่เดียวหกเสาเนี่ยมันจะมีแต่ห้องเดียวเนาะเออหกเสาห้องเดียวเห้องเออกรห้องเดียววาห้องยัเนาะเาินนามาทีมันเป็นเห้องเยห้องเดียวโดยเอาม่ต้องที่มาไหนเดียนี่นี่นีอารมณ์นี่นี่นีมันตก่างนี่มึงนี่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 เออแห้วกเสียบเสียันเอาเอาไม่ต้เอาสม่เลยเสียบเอาไว้

<c oughs> ทำไมก็มไม่ไหยเนาะใจกลางวะเนาะแมนถึอกระบอกนะฮะพ่อเห็นเขาลิบหล่นข้าแคนข้าไม่ไอ้ย เซอร์เรบอกว่าเล้ตอกบ่ดึงมาดึงมาึเลนมันขำดิขำใจทีบ่้ยได้รวังรวังโอยเจากั่นนคนยิบขาจะฟ้องบ่ ขอบใจลายเถิดถึมาสวยเถิดขอบใจลายเถิดถึมาสวยเด้อขอบใจลายเถิดถึมาสวยเถิดบอกง่ายๆด้วยสัมผัสตีนหนิอะพี่น้องในที่สุดสุดท้ายพี่น้องเนาะก็เฮือนทางน้องอเบย์กับย่อเสาขึ้นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็มีแต่ทำโคโคะลังคาพี่น้องไปบ้เนาะมีตั้ง ตั้งต้นคือแล้วก็มีแต่ตอกไม้ใส่บาดนี้พี่น้องเนาะอู้เอาเอายินดีทางน้องเพื่อหลายหลานี้พี่น้องเนาะในที่สุดก็มาหอดมาเทิงมาหอดจอดไม้พี่น้องเนาะเออก็น,นี้แหละพี่น้องก็คือบวกบัแพ้ความอดทนความพยายามเนาะพี่น้องเทิงวัดศรีถืออุปสรรคยั้งนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮากะอ่าบงอ,งอยอมแพ้เนาะพี่น้องเนาะคือนี่แหละพี่น้องเนะาะจะอีสังอียาทางน้องอเบย์เพื่อเว้นกรรมยังกับบุพนะุเนาะมีแต่เนียมามาสอบมาวนมาไหว้พี่หน่อยเนาะแต่กับบุพเพยัง เอาเรื่องทางหนาไปเดินหนาไปเรื่อยๆน้องเป็น้องเนาะก็คือทางสบายตอนนี้ก็ก็ถือว่าโบ้โบยวายแห้งพี่น้องเนาะเพราะว่าทางเพิ่นก็ได้แบบก็เกิดเทอะแบบน้ำน่แล้วก็ได้เตียงน้ำแน่ก็เลยว่าเฮ็ดให้จิตใจเพิ่นก็อ่อนโยนลงเนาะแล้วก็ทีมงานก็มาเป็นกำลังใจเพิ่นแน่ทางบ่าน้อยก็ว่าวน้ำเพิ่นน้องเป็น้องเนาะว่าววววคอยว่านื่นน้ำเพิ่นนั่นแหละก็เข้าใจน้ำคนบ้าเพิ่นนั่นแหละน้องเป็น้องเนาะ จริงๆแล้วบ่านี <sun ite S 1> ่ยก็คิดว่าเพิ่นกับบอยแบบบ่ได้บ้าดออกไปเนาะคิดว่าเพิ่นแบบเพิ่นเสียสติแบบใดแบบหนึ่งเนาะอ่าถ้าคนบ้าบ่จักความเลยไปเนาะเนาะคนบ้านี่จับปะปลาเสือปลาแพ้เป็นตัวย่างไปน้ำถนนหนทางไปเนาะเออขนาดคือว่าคนบ้าแบบบ่จื้อยังเลยไปเนาะบ่จักบ่จักเวามซื่อเจ้าของเนาะอ่าอันนี้ถือว่าแบบยังกับหัจักความยังกับหัจักเบิดเพิ่นเอิ้นว่าคนเสียสติเนาะไปเนาะอ่าสติมันแตก คนปกติอยู่น้องไปน้องเนาะเบิ่งไปบงมานี่ก็ได้ก็ถือว่าเป็นแบบเพิ่นอ่านเพิ่นเขียนกับบ่น้อยกับทดลองทดสอบเบิ่งบดแล้วเนาะว่าว้าจารว่ายังก็ถือว่าคือคนปกติเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าแต่เป่นวัยน้อยนึงพี่น้องเนาะเว้าหลายน้อยนึงหั่นนะประมาณนี้พี่น้องเนาะอ้าทั้งจังได๋ก็ตามพี่น้องเนาะเพราะว่าเรื่องใดเรื่องยากอ่ะเรื่องใดก็ตามที่เป็นอุปสรรคเฮาก็ผ่านพ้นไปได้ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเรื่องดีกับปนเรื่อง้ายแหละพี่น้อยเนาะ เอาไปจังได๋ก็มีแต่ทางบ้านนั้ก็ิอัปเดตไปเรื่อยๆพี่น้องเนจังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ FC ที่เข้ามาเป็นกําลังใจให้ทางทีมงานและครอบครัวไอ้แก้วบ่หรือว่าน้องอเบยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าขอบใจทางอันอ่าทีมงานบ่สุขุุคนอีกเนาะทางสร้างอ่าแล้วก็อ่ามื้อนี้ก็ทางสาบุญเพิ่นบ่ได้มาบ่รู้ว่าจังได๋เนาะอ่าขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะเพิ่นก็มาประสานงานให้ทางอันอ่าเฮือนน้องอเบยเพิ่นพี่น้องเนาะ ເອີ້ໄປສາພີນ້ອງພໍພກັນອີກນາສາອີກພນກເກົ້ໍວ່າສະບາຍດີພີນອງສະບາຍດີ